สสวัสดีครับพี่น้องชาว APB ทุกท่านพบกับผม BioSick แล้ววันนี้ผมก็จะมาสอนการแต่งเสื้อสำหรับคนที่ไม่มีพรีเมียมให้เสื้อลายเยอะๆสวยๆกันนะครับ
นึงนะเดี๋ยวผมไปถอด
อ่าเข้ามาเลยเอามาอย่างนี้ก่อน โอเค รอโหลด รอโหลดสักแป๊บหนึ่ง อ่า มันก็จะโหลดนานหน่อย ข้อมูลมันเยอะ ของมันสวย เกมมันลงทุนเราต้องเข้าใจ รอหน่อยฮะ รอรอ ฮะรอ รอแป๊บเดียว เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวเดี๋ยว มาแล้ว อ่า ให้เราทำการกด add new item แล้วให้ไปซื้อเสื้อตัวหนึ่งนะฮะ คือผมได้ซื้อเสื้อไว้อยู่แล้ว อ่า เอาอะไรที่มันบัง บังเสื้อผมออกให้หมดก่อน ปึ๊บ อ่า เอาออกให้หมดเลย แล้วก็เอาเสื้อเปล่ามาตัวหนึ่งทำการ add new item อ่า เสื้อที่ผมใช้ก็จะเป็น อ่า Ranger T นะฮะ เดี๋ยวว่านี่ครับ Ranger T อ่า ซื้อมาตัวหนึ่ง โอเค ร้อยเดียว อ่า โอเค ร้อยเดียว อ่า แบ็ค เออ ไหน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  นี่ไหนวะ นี่ไหนวะ อ๋อ ตัวนี้เหรอ อ่า ใช่ละ ฮะ ให้เราทำการเปลี่ยนสีเป็นสีที่เราชอบ อ่าสำหรับผมก็ผมก็ชอบสีดำแดง อ่า นะฮะ ตอนนี้ต้องรีบแล้ว เวลามีอยู่แค่ห้าที ให้เราทำการดีไซเนอร์ อ่า เอา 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 เออ ดีไซเนอร์ ดีไซเนอร์ อ่า ให้เลือกหน้าใหม่นะฮะ สำหรับผู้ที่ไม่มีพรีเมียมเนี่ย จะสามารถใส่ลายได้แค่สามลาย เพราะฉะนั้นเรามาทำช่องให้เป็นประโยชน์กันดีกว่า อ่า ผม ก็จะทำการ เอ่อ ทำการเอาสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ย ให้คิดว่านี่เป็นเสื้อของคุณ อ่า ตรงนี้คือหน้าอก อ่า คิดไหมว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปขยายทีหลัง อ่า ถ้าทำอย่างนี้เราสามารถที่จะใส่ ใส่ช่องได้เยอะ ใส่ได้เยอะเหมือนกัน อ่า นี่ก็ไว้ตรงนี้ อ่า สวยสวย นี่ ใครมาทักตรงนี้วะเนี่ย อ่า เออ ไว้ตรงนี้ อย่างนี้ อย่างนั้น อย่างนี้เลย โอ้ อย่างนั้น อย่างนี้ อย่างงุ้น อย่างนั้นเลยทีเดียว นะฮะ นะ ชุบ อุ๊บ ฟืบ มา เสื้อนี้จะทำ ทำแจกด้วย อ่ะ แค่ สามตัวเท่านั้น สำหรับผู้ที่ อ่า เม้นมาสามท่านแรก นะฮะ ทำแค่สามตัวนั้น แล้วทำแล้วต้องถ่ายรูปมาโชว์ด้วยเลยทีเดียวว่าเป็นรุ่น Limited Edition นะฮะ อ่า โอเค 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 เท่านี้ อืม เท่านี้พอฮะ โอเคครับ ผมทำมาแล้วผมก็เซฟ อาจจะมั่วๆหน่อยนะฮะ เป็นการสอนที่เร่งรีบ อ่า ได้แล้ว ทีนี้ทำการ back อ่า อ่า ทีนี้เราก็มาใส่ข้างหน้ากัน โอเค เลือกเลือก อ๋อ สวย อ่า อ๋อ ให้ทำการขยายนะฮะ ให้มันยาวขึ้น อ่า ให้มันยาวขึ้น ให้มันกว้างขึ้น อ่า แล้วก็เลื่อนตำแหน่งมัน นะฮะ น่า อ่า สวย ตรงนี้อาจจะลายไม่ค่อยมั่วเท่าไหร่นะฮะ เนื่องจากเวลาทำน้อย ครับ อ่า อ่า ด้านหลังก็ใส่ไปอีก อืม สวยเชียงวับกันเลยทีเดียวเชียว อ่า ปั๊บ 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 นะฮะ อ่า ก็จะได้ประมาณมาประมาณนี้ ทีนี้ก็ใช้ไปแค่สองลายในการทำพื้นที่ข้างหลัง แต่มันอาจจะไม่สวยเท่าที่ผมเคยทำว่าผมเป็นพรีเมียมนะ อ่า ปึ๊บ แล้วนี้ก็ใส่ธงชาติไทยลงไปฮะ เพื่อแสดงถึงความเป็นไทย อ่า ทีนี้เราก็ใช้ไปพื้นที่สาม สามลายพอดีสำหรับพรีเมียม อ่า ตอนนี้เสื้อตัวนี้ก็ได้ทำมาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ จะแจกสำหรับสามท่านแรกที่ อ่า ขอเข้ามานะฮะ อ่า มีแค่สามตัวเท่านั้น อ่า เซฟ แน่ ได้แล้วเรียบร้อย สวยเช้งวับมีสไตล์เลยทีเดียว ครับ ก็จบรายการเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ไว้ถ้ามีอะไรทริคดีๆจะนำมาสอนใหม่นะฮะ